We mash up the place, turn up the bass and make them all have.
โอเคครับสวัสดีวันนี้เราก็มาเล่นเกม onepunchman The Strongest กันอีกแล้วนะครับผม คนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามที่เข้ามาดูแล้วที่ยังไม่ได้ติดตามก็ ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ้าววันนี้วันนี้ผมมาเจอคอมเมนต์น้องคนหนึ่งครับผมมาเจอคอมเมนต์น้องให้รีวิว โซนิค เอส เอส อาร์ แล้วก็ของนะครับผมน้องเขาขอมานานแล้วสี่วันแล้วแหละ ผมก็เพิ่งมาว่างมาทำนะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะกดไปตรงตัวละครเลยละกันมา โอ้ไปหนึ่งมันภาพกระตุกเล็กน้อยนะฮะทุกคนนะภาพกระตุกเล็กน้อยโอเคเข้ามาละตอนนี้พอตอนนี้โซนิกผมตอนนี้อยู่กรอบทองครับผมกรอบทองนี่อ่ะกรอบทอง เดี๋ยวโซนิกของผมกรอบทองที่น้องคนนั้นเขาตามหานะครับมากดไปตรงที่พัฒนา พัฒนากรอบทองกรอบทองยังไม่มีหนึ่งดาวนะครับผมเดี๋ยวสักพักใหญ่น่าจะมีนะครับ อ่ะทีนี้ผมก็จะกดไปตรงที่ skill skill ผมจะทำอ่า limit ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำขึ้นวันนี้แล้วมั้งโอเคเราไปตรงที่ปลุกขีดจำกัดเลยก็จะปลูกดาวเหลืองครับดาวเหลืองผมตอนนี้ผมทำได้สามดาวเหลืองแล้วนะครับ อ่าทีนี้เราไปตรงที่ปลุกตื่นปลุกตื่นต้องใช้ดาวเหลืองสี่ดาวตอนนี้ดาวม่วงผมได้แค่สองดาวม่วงนะครับผม โอเคที่ไปทักประวัตินะผมประวัติผมปลดได้ประมาณหนึ่งอ่ะแล้วทักษะผมปลดล็อกมาแต่ว่ายังไม่ได้อัพนะครับผมไปดูตรงที่การ์ด buff นะครับผมการ์ด buff เอาเฉพาะของโซนิกผมอัพอยู่ที่หกสิบเลเวล แล้วก็ สองดาวเหลืองนะผมสองดาวเหลืองยังไม่อาวุธเฉพาะสามดาวนะครับผมพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้นะนี่ก็ล่าตาราคาหัวก็สองดาวเหมือนกันแล้วก็เลือดบวก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมอัพสี่สิบเอ็ดนะครับ ผมมาดูที่อุปกรณ์อุปกรณ์ของผมใส่เซตแฟตนะครับผมเซตแฟตครบเซตเลยเซตแรกก็บวกโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ นะเซตสองอ่ะพวกรองทงรองเท้าก็ความเร็วอะไรไปนี้นะผมนะโอเคการ์ด buff ตีนะ การ์ด buff ของผมก็ เลือดปกติไม่ได้เปลี่ยนเลยเหมือนเดิม ใส่ไว้เหมือนเดิมผมไม่รู้ผมหาการ์ด buff ไม่เจอ นะฮะ ตอนนี้คุณสมบัติของโซนิคของผมก็โจมตีอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน ป้องกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เลือด สองแสน ความเร็ว สามร้อยห้า อัตราคี ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage คี หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้พลังโซนิคของผมก็อยู่ที่พลัง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมอ่าทีนี้ผมจะลองผมจะไป test ละกันนะครับผมอ่ะ ผมจะไป test ตรงที่เพื่อนนะครับผมผมจะไปตรงเพื่อนกดเข้าไปเลยปั๊บเข้าไป โอเคเดี๋ยวผมกดส่งมอบอันนี้อันนี้พวกนี้ ก่อนละกันนะครับ ผมจะซัดคนคนเดิมครับผมมันจะตีคนเดิมนั่นแหละไม่มีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอ่ะผมเปลี่ยนอ่ะผมเปลี่ยนก่อน ว่าที่จะไปตีคนเดิมผมเปลี่ยนเอาโซนิกคนเดียวดีกว่านะครับผมแทงไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไม่เอาไม่เอา เราก็จะเอาแทงท็อปออกนะครับ เอาตัวใส่แทงท็อปแทนก่อน นี่ผู้สงสารทะเลลึกแทนแล้วก็ลูกกระจอกใต้ดินเข้าไปแล้วฟูบุกิโจซีนี่ครับผมสองตัวน่าจะได้อยู่นะครับผม ไปพลังเหลือเท่าไหร่กันเลยพลังเหลืออยู่ที่สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ตีคนพลังสี่แสนหกหมื่นนะผมว่าผมจะชนะหรือเปล่านะครับ ความเร็วโซนิกผมน่าจะแซงเข้าได้อยู่มั้ง เพราะว่าความเร็วผมสามร้อยนะครับ มาดูกันดีกว่าใครจะเร็วโอเคครับผมฝั่งของผมได้เปิดก่อนนะครับผมดูให้ฝั่งสี่เงาเข้าไปครับผมจังหวะนี้ฝั่งสี่เงาล้วงจักรพรรดิเด็กเขานอนเอ้งเทงไปเลยจังหวะนี้ อย่างตัวฝั่งสี่เงาของทีมของเขานะครับผมฝังเข้ามาใส่ผมสี่แสน damage ของผมก็ตายเหมือนกันนะครับผมไม่เป็นไรกระบองเหล็กเขาตีเข้ามา เฮ้ยแบบยิงธรรมดานะครับผม อันนี้โจซีเตะธรรมดา ฟูบุกิ ไม่มีไม่ผมไม่ให้ตีเขาผมก็ตีธรรมดาไป ราชาลูกกระจอกใต้ดินก็ตีธรรมดาฟิดิกแมจิกธรรมดาเรียบร้อยโจซีแตก ลุงเปิดดักชายตีมาเจ็ดพันนะครับผมแล้ววันนี้เกโลกระซูบนะผมตีมาหมื่นเก้า อย่างนี้ฝั่งสี่เงาใส่กับน้องกระบองเหล็กเข้าไปแบบจังๆหรือเปล่าเอ้านึกว่ากระบองเหล็ก มันไปฝังใส่นี่ดีกว่าโซนิกนึกว่ากระบองเหล็กโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอามาเอามา ไม่ใช่กระบองเหล็กก็เอาโซนิกเคลียร์ไปก็ได้หรือเปล่าโซนิกมันเก่งไงหรือเปล่าล้วงโซนิกผมตายความคิด อันหน่อยของผมนะครับผมอ่ะเปิดไปยุบไปหิมะผมไปครับผม รึบตีธรรมดา ฟีดิกแมนจิกธรรมดาไม่มีลูกไฟในการโจมตี เปิดดักชัยได้ลูกไฟจะรวดอร่อยยกขุมขึ้นไปบนอากาศทุ่มลงมา damage ห้าหมื่นสี่พัน damage อย่างวันนี้สเกลก็สู้ไม่มี ลูกไฟในการตีนะครับผมอย่างวันนี้ฝั่งสี่เงาจากทีของผมไปฝั่งสี่เงาก็ไปเกือบล้าน damage นะครับผม ซอมบี้แมนผมสามารถแข็งเข้าไป ตุ้ม หนึ่งแสน damage นะครับผม นี่ขนาดขนาดไม่ปั้นนะลูกกระจอกนะเนี่ยลูกกระจอกราชาใต้ดินนะเนี่ย ฟีดิกแมนหงลูกเฟืองมาบึ้มเข้ามาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นจังหวะนี้ พลังจิตคลื่นหิน ซุ่ม อ่าจิบจี๊บผม ถึง turn ของผม turn ที่สี่โซนิกฝังสีเงารอบที่สี่ฝังสี่เงาเข้าไปใส่เรียบเรียกันสู้เก้าแสนหกหมื่น damage นะครับผมสาบ้านแคสจากซอมบี้แมนทางของผมยิงไปตุ้ม สี่หมื่นเจ็ดพัน damage จังหวะนี้ turn ของเขา หงลูกไฟบะไลกันเผาเธอหลังมาบลุ่มโง่ไม่เข้าเลย จังหวะนี้โซนิกของผมได้ฝังสีเงาเข้าไปจังหวะนี้ตุ้มสองแสน damage เรียบร้อยครับผมทีมของผมก็เป็นฝ่ายชนะเป็นที่เรียบร้อย โอเคเราตีคนนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมจะไปติดหาตีคนในกิวเล่นดีกว่านะครับผม แล้วผมกดเข้าไปในกิววันหนึ่งนะเออมาก็เข้ามาละ แล้วผมก็จะไปตรงนี้นี่ครับผมข้อมูลของเกลผมก็จะเลื่อนหาพลังที่มันสูสีกันเล็กน้อย เลื่อนหาแป๊บพลังสูสีมันไม่ค่อยมีมีแต่พลังแบบหกแสนขึ้นอ่ะเอ้ยลองเฮ้ยเอ้ยลองคนนี้ดู ผมจะลองซัดคนเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวผมเลื่อนดูคนอื่นก่อนแล้วเผื่อมีพลังน้อยกว่าถ้าไม่มีผมจะซัดคนนั้น โอเคผมตัดสินใจละผมจะตีคนนี้เองนะครับผม ขอซัดเล่นๆหน่อยแล้วกันนะครับคนนี้เผื่อชนะนะครับผม กำลังโหลดเข้าไป จังหวะนี้ของทีมของผมเปิดก่อนอีกแล้วนะครับผมฝั่งสี่เงาเขาไป ล่วงโบรอดนะครับผมนะ แล้วก็ฝังสีทีมของเขาฝังสีเงาใส่ทีมของผมเรียบร้อยโดนมา แปดแสน damage นะครับผมอ่าต้องมีเขาปาดไป โอ้โห สามแสนเขาแรงโอ้โหหายหมดเลย เดี๋ยวนี้รัวแขนกลอลามาดมา ปุ๊บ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  ติด stun ไปถึงสองตัวแล้วหายติด stun อย่ามึงไม่แทบไม่ได้ผมเล่นอ่ะแบบไม่ให้ผมเล่นเลยตอนเมื่อกี้ดูดิมัน โอ้โหไปเอาเธอนี้เขาเอาหมดคนเดียวอ่ะ อ่าโซนิกผมก็ไม่ได้เล่นโซนิกก็ข้ามไปจังหวะนี้โดนโซนิกของเขาฟังสีเงาเข้ามา ก็ตามนั้นน่าจะแพ้ น่าจะแพ้อะตอมิกปาดมาเท่าไหร่เอ่ยอะตอมิกปาดมาห้าหมื่นไม่เท่าไหร่ อืมมาดูกันว่าผมจะตายตัวไหนนะครับผมมามาดูมาดูว่าผมจะตายตัวไหนครับทีมของผมยิงไป ธรรมดายิงไม่เข้าติดโล่กระบองเหล็ก แล้วก็โล่ไอ้ของโซนิกอ่ะโคตรหนา คือขวดมาผมจะตายละฝังสีเงารอบนี้ผมน่าจะไม่รอดละ สุบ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 บุ้มเรียบร้อยผมตายแล้ว ผมต้องกลับมาแก้แค้นแน่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเอากาโลเข้าทีมดีกว่าไหม เดี๋ยวผมไปเอากาโลดีกว่าทุกคนนะ ไม่ไหวละวันนี้รู้สึกว่ามันจะเก่งเกินไปซะแล้วผมจะเอายืมมือกาโลมาสักคนหนึ่ง ไปกาโลไปแทนปีศาจนี่เลยแล้วกันนี่ปีศาจผู้สงสารทะเลลึกไปเลยพลังขึ้นมาแสนสามอืมได้กาโลตัวเดียวนะเนี่ย นั้นก็ตัดไปเจอกันตอนที่ศึกดวลเลยแล้วกันนะครับผม มาละมา รอบที่สอง เริ่มได้มาคราวนี้ผมไปเอากาโลมาสวยละผมเอากาโลยืนบนแล้วโซนิกเขายืนบนด้วย ตัวนี้ผมฝังใส่อะตอมิกของเขาไปก่อนอะตอมิกของเขาตายไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โซนิกเขาฝังมาใส่กาโลของผม ยังไงครับผมฝังมาเข้ามา กาโลผมติดไม่ย่อท้อ ปล่อยมาจากกาโลที่ของผมไปสวนเกินไป หกแสน damage เจ็บกันทุกตัวนะครับผม เด็กของเขารัวเขียนกลอรมาดมาจังหวะนี้ โอเคก็หายไปสองตัว อารมณ์เคก็ไปเรียบร้อยครับผม มะกอกครับผม มะกอกเขกกลางหัวเมียก็เลย ส้นเท้าเตะครับผมส้นเท้าเตะซอมบี้แมนล่วงลงดิซอมบี้แมนผมใช้ขวาน sniper ยิงตั้มไว้ฮะขวานอะไรยิงได้ไม่มีมีแต่ปืน กระบองเหล็กไม่สนใจขวานเอากระบองฟาดหน้า อาชูล่ากระโตหมัดลูกชูล่าใส่อีกรอบหนึ่งซอมบี้แมนนะว่าไม่ไหวแล้วเผื่อขอขอนอนพักนะครับผม ขอนอนพักละเออ ฝากแบกด้วยแล้วกันเอาวันนี้ทีของผมฟางสี่เงาใส่โบลอสครับผมจังหวะนี้โบลอสจะรับได้หรือเปล่าดาบคมแหลมบักคักเลย จ้วงเข้าไปโบลอสแตกโซนิกของเขาฝังใส่กาโลของผมกาโลติดไม่ย่อท้ออีกครับผม turn ที่สองครับผม turn ที่สอง จังหวะนี้ปล่อยมาจากกาโลนะครับผมบอกเลยถ้าคุณเอากาโลผมไม่ลงก็คือคุณก็สตาร์ขาดนะครับผม มาจังหวะนี้ซอมบี้แมนผมก็ลุกขึ้นมาสะบั้นแขนเพื่อหิ้ว ตาย ไม่ตายอีกติดไม่ย่อท้ออีก กระบอกเหล็กติดไม่ย่อท้ออีกตีธรรมดา turn turn ที่สามเองน่าจะไม่รอดแน่นอนกระบองเหล็กเอ๋ย ไว้เจอกันใหม่นะกระบองเหล็ก turn นี้น่าจะเป็น turn สุดท้ายของแก ฝังสี่เงา ครั้งสุดท้ายแล้วปิดชีพแกซะ ฝังสี่เงาซุ่มเรียบร้อย บ๊ายบายเราก็เป็นฝ่ายชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนี่ก็ในกิวก็เห็นออนก็เมื่อกี้สองคนนี่หว่าอืม เอาดีกว่า โอเคโอเคทุกคนผมมีอะไรให้ดูนะครับผมทุกคนน่าจะสงสัยว่าผมเอากรอบไปนี่มาแต่ไหนนะ เพราะว่าผมไปมาถ้าใครว่าผมแบบไม่แบบไม่ลงทุนกับไอ้เกมนี้ผมลงทุนอยู่นะครับผมน่าจะประมาณ สามสี่ร้อยบาทได้ละมั้งครับผมเดี๋ยวไปดูว่าผมนี่นี่ ผมมาจากตรงนี้อ่ะเนี่ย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 ตรงเติมนี่โบนัสนี่ครับผมโบนัสผมเจ็ดสิบแบงก์ก็ตีเป็นเงินไทยก็สามร้อยกว่าบาทนะครับผม ผมก็ถือว่าผมลงทุนอยู่นะผมลงทุนกับเกมอยู่นะสามร้อยบาทเองนะแต่ว่า เงินสำหรับคนอื่นมันถือว่าน้อยแต่สำหรับผมถือมันถือว่าเยอะอยู่นะครับผมสามร้อยบาทนะ แต่แบงค์ผมก็เหลืออยู่แค่เจ็ดแบงค์เองนะทุกคนนะแบบเอ้ยแบงค์ผมเหลือแค่เจ็ดแบงค์เอง เดี๋ยวผมเก็บเพชรอะเก็บเพชรผมอย่างนี้ผมจะมาซื้อตัวดำตัวนี้นะครับผม เออมันมีกิจกรรมหนึ่งครับทุกคนนะมันมีกิจกรรมแบบเหมือนว่าต่อภาพโบลอส ยู อาร์ นะครับ เหมือนว่าโบลอส ยู อาร์ น่าจะมาแบบเดือนหน้าเดือนหน้าโบลอส ยู อาร์ น่าจะเข้า น่าหน้าโบลอส ยู อาร์ น่าจะแบบร่างแบบน่าจะโหดอยู่นะมั้งนะไม่เคยเห็นนะร่างเนี้ย แต่ว่าเคยเห็นในอนิเมะไหมเคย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 เห็นในอนิเมะอยู่แต่ว่าไม่เคยเห็นในเกมน่าจะเข้ามาใหม่ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมไปทำภารกิจมันด้วยละกันนะอ่ะแล้วก็มีอันนึงที่อัปเดตก็คือตู้จับตุ๊กตาครับผม ของผมคือตู้จับตุ๊กตาเมื่อกี้ผมเอาของ จี โฟร์ นะครับ นะ ถ้า ถ้าถ้าผมลงช่วงนี้ถ้าผมลงคลิปช้าผมก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้ผมนี่ไงผมเหมือนว่าเข้าค่ายลูกเสือ นี่ผมเข้าค่ายลูกเสือมันเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานแล้วก็วันนี้เพิ่งกลับถึงบ้านนะครับผมผมก็ขอจัดการลงคลิปหน่อยละกันนะครับผมเผื่อมีใครเหงาหรือว่ามีใครคิดถึงแล้วกันนะครับผมผมขอโทษแล้วกันนะครับที่แบบไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับผม ถ้างั้นก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย